ครับก็สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่างวัฒน์นะครับ เหมือนเดิมอ่าวันนี้ก็จะเป็นค่ำๆมืดๆหน่อยนะครับ อ่าก็ ชุดนี้นะครับก็ ลูกค้านะครับทางจังหวัดพัทลุงนะครับ ได้สั่งเข้ามานะครับ ก็เป็นชุดอเนกประสงค์นะครับ เป็นชุด วางท้ายกระบะนะครับ อีซูซุ ที เอฟ อาร์ นะครับ แต่ว่าก็เน้นเป็นงาน เรียบง่ายนะครับ เน้นคุณภาพเสียงนิดหน่อยนะครับ นะครับ ก็เป็นชุดไม่เต็มระบบนะครับ เพราะว่า power amp นะครับ ลูกค้าจะเอาไปใส่เองนะครับ ในชุดนี้นะครับ ทางร้านก็จัดเป็นระบบ preamp Bluetooth นะครับ และชุดตู้นะครับ ก็เป็นงานตู้หุ้มหนังนะครับ ไม่ใช่งานหล่อเรซินนะครับ เพราะว่า เราต้อง ทำคนละที่นะครับ ไม่เราไม่ได้จอดทำนะครับ ก็ลูกค้าก็ต้องการสเปคที่ลูกค้าต้องการ กำหนดสเปคตู้นะครับ ความยาวกว้างตามความต้องการเลยนะครับ ชุดนี้นะครับก็เป็นความต้องการลูกค้าทั้งหมดนะครับ ก็เป็นกลางทั้งหมดนะครับแปดนิ้วนะครับ เสียงกลางโครงหล่อนะครับ ตัวนี้ครับ หน้า Kevlar นะครับ ก็เป็นกลางแปดนิ้วนะครับ ทั้งหมดในตู้ชุดนี้นะครับ มีทั้งหมดหกดอกนะครับ และก็แหลมนะครับ เป็นแหลมเป็นใส่เป็นของ driver นะครับ เป็นของกลางแจ้งนะครับ ทั้งหมด หกตัวนะครับ เสียงแหลมนะครับ อ่าส่วนลำโพงด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นงานสีนะครับ ก็เล่นสีนิดนึงนะครับ ก็ เป็นกลางแปดนิ้วหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ horn นะครับ เป็น horn horn นะครับ ตรงกลางนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ สองตัวนะครับ horn นะครับ เป็นความต้องการของลูกค้านะครับ แล้วก็แหลมด้านข้างอย่างละตัวนะครับ อ่าส่วนชุดนี้ก็เป็นชุดสิบสองนิ้วนะครับ ลงพื้นนะครับ ก็เป็นแนวตู้เรียบๆง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากครับ เป็นแจ็ค Speakon นะครับ เพื่อลูกค้านะครับ คือลูกค้าต้องการถอดเสียบได้นะครับ อ่าส่วนชุดนี้นะครับก็เอาไว้ตั้งกลางแจ้งฟังแบบ เวทีเล็กได้นะครับ <laughs> อ่าส่วนตู้นะครับก็เป็นสิบสองนิ้วสี่ดอกนะครับ ตู้แยกชิ้นสองใบนะครับ ในชุดนี้นะครับ เป็นความต้องการ ทั้งสองฝ่ายนะครับ ตกลงปรงใจกันนะครับ อ่า นะครับก็เป็นงาน เรียบง่ายนะครับ เรียบง่ายชุดนี้ครับ ไม่ได้กระฉูดกระฉาดมากนะครับ ก็เป็นงานเรียบง่ายนะครับ อ่าในชุดของ ระบบไฟนะครับ ก็ ลูกค้าได้เอา switching นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ แบตนะครับ แบตหนึ่งลูกนะครับ แบตเจลนะครับหนึ่งลูก นะครับ ก็ไปก็ลูกค้าก็จะต่อเพิ่มอีกนะครับ นิดนึงนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่า อ่าก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้า อีกหนึ่งท่านนะครับ ทางจังหวัดพัทลุงด้วยนะครับ ที่สั่งชุดนี้ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากครับผม